กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาด้วยความเคารพ กับผมเจเด็จอินสว่าง สมาชิกวุฒิสภา และในฐานะกรรมาธิการ การพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชน ท่านประธานครับ ขอขอบคุณท่านรัฐมนตรี แล้วก็ผู้แทนของสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ผู้แทนของส่วนราชการต่างๆผมจะขออนุญาตอภิปราย จากรายงานที่ ที่ท่านได้กรุณารวบรวม ส่งมานะครับรายงานเล่มใหญ่มาก ท่านประธานครับ พอเริ่มต้นรายงานก็เป็นเรื่องของ ด้านการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชน พอประโยคแรกของการรายงาน จิตใจก็ห่อเหี่ยวว่าท่านเลขาธิการสภาพัฒน์ครับ เพราะท่านเริ่มต้นว่า การดำเนินงานทางด้านการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนนั้น ไม่ได้ผลเท่าไหร่นัก เพราะขาดงบประมาณ ท่านประธานเนี่ย ผมรับราชการมาก่อน อายุราชการผมเนี่ยสามสิบแปดปี วันนี้นะครับเหตุผลเรื่องการขาดงบประมาณนั้นยังเป็นเหตุผลที่เป็นแฟชั่นอยู่ ซึ่งไม่น่าเชื่อเลย แล้วท่านก็มีเหตุผลประกอบครับว่าไอการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนนี้ ที่มันขาดงบประมาณนั้น ก็เพราะว่ามันไม่มีเจ้าภาพ แท้จริงแล้วผมอยากจะเรียนท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนข้าราชการ หลายๆกระทรวงครับว่า งานพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนนั้น ทุกกระทรวงทบวงกรมเป็นเจ้าภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ มีงบประมาณมหาศาล ในหกกระทรวงหรือหกหน่วยดังต่อไปนี้ครับ หนึ่งกระทรวงมหาดไทย สองสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง สามสถาบันพระปกเกล้า สี่กระทรวงศึกษาธิการ ห้ากระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์และนวัตกรรม แล้วก็หก หกก็คือ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ท่านประธานครับในหกเจ็ดกระทรวงเนี่ย หกเจ็ดหน่วยงานเนี่ยงบประมาณมหาศาลในการพัฒนาการเมือง แต่อย่าไปท้อถอยครับอย่าไปท้อถอย ท่านสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินั้น ท่านอย่าไปยอมฟัง หน่วยงานต่างๆอ้างเหตุผลของการ งานไม่ออกเพราะไม่มีงบประมาณไม่ใช่ครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่าพอผมมาเป็นวุฒิสมาชิกก็ไม่เห็นใจข้าราชการแล้วเริ่มมาใช้คำพูดเมื่อเหตุผลที่ตัวเองเคยพูด ไม่ใช่ครับ เราเรามี ความริเริ่มมีปัญญา เพราะฉะนั้นทางสภาพัฒน์ต้องช่วยต้องช่วยกระตุ้นในเรื่องเหล่านี้ผ่านไปทางคณะรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรีก็ต้องรับรู้แล้วก็รับทราบในเรื่องประเด็นเหล่านี้อย่าให้เหตุผลของการขาดงบประมาณนั้นมาบั่นทอนในการพัฒนาการเมืองและการสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชน ท่านประธานครับ ผมจะพูดจากรายงานเล่มใหญ่ๆเนี่ยนะครับว่า อ่านไปแล้วนะ ในห้าประเด็นปฏิรูปของการพัฒนาการเมือง ไม่ว่าจะเรื่องของ การ เสริมสร้างวัฒนธรรมทางการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชน ไม่ว่าจะเรื่องของการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งโดยสันติวิธี ไม่ว่าจะเรื่องของการกระจายอำนาจการปกครองท้องถิ่นและการจัดสรรทรัพยากรอย่างเท่าเทียมกัน เลือกการเลือกตั้งโดยสุจริตและประเด็นปฏิรูปที่ห้าก็คือการสร้างรัฐธรรมาธิปไตย เรื่องเหล่านี้มีความสำคัญต่อชีวิตความเป็นอยู่และวิถีชีวิตของคนในประเทศรวมทั้งทิศทาง ของการเมืองการปกครองในประเทศอันมี เพราะระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในรายงานนี้ มีความสำเร็จอยู่บ้างแต่น้อยก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องสร้างกระบวนการรับรู้แล้วก็สร้างแรงจูงใจให้เกิดขึ้นกับหน่วยราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจต่างๆที่จะต้องดำเนินการต่อไป โดยเวลาที่จำกัดผมขออนุญาตเสนอแนะดังต่อไปนี้นะครับ ว่าความคิดเห็นเป็นอย่างไรต่อรายงานนี้นะครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือ ท่านรัฐมนตรี ซึ่งมีหน้าที่ จะต้องดูแลเอาใจใส่ ต่อแผนการปฏิรูปประเทศ ตามมาตราหก ของพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนในการปฏิรูปประเทศพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ผมไม่ได้กล่าวหาท่านรัฐมนตรีแต่รู้สึกน้อยใจว่า ท่านรัฐมนตรีส่วนใหญ่ ไม่ค่อยพูดถึงการปฏิรูปประเทศตามแผน จะเป็นเพราะว่าท่านให้ความสำคัญน้อย หรือไม่เอาใจใส่ ผมไม่ทราบได้ แต่ว่าท่านมีหน้าที่ตามมาตราหกตามพระราชบัญญัติพระราชบัญญัติที่ผมเอ่ยไปแล้วนี้ ท่านต้องท่านต้องทำ ผมเรียนท่านผู้แทนท่านรัฐมนตรีท่านสำนักนายกรัฐมนตรีที่เป็นผู้แทนท่านนายกรัฐมนตรีฝากไปกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับ ผมไม่อยากจะ ชี้ออกมาว่า นอกจากท่านนายกรัฐมนตรี ท่านรองนายกรัฐมนตรีที่ชื่อวิษณุเครืองาม เกือบจะหารัฐมนตรีที่พูดเอ่ยคำว่าการปฏิรูปประเทศตามแผน ตามกฎหมายไม่ค่อยได้เลย นี่เป็นอุปสรรคสำคัญนะท่านรัฐมนตรีฮะ ท่านต้องทราบว่าถ้าท่านรัฐมนตรีไม่ขยับเขยื้อน ท่านไม่ชี้นิ้วท่านไม่บงการท่านไม่ดูแลควบคุมปกครองบังคับบัญชาปยปกระทรวงก็ไม่เคลื่อนไหว อันนี้เรื่องธรรมดาครับรับเรารับราชการกันมาก่อนเนี่ยเรารู้ดี พอปยปกระทรวงไม่เคลื่อนไหวหน่วยงานภายใต้สังกัดของกระทรวงก็ไม่ ขยับ นะครับอันนี้ขอฝากจริงๆครับด้วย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 ความเคารพนะครับ เรื่องที่สองครับผู้ปฏิบัติสำคัญเลยเมื่อกี้ท่านเลขาธิการสภาพัฒน์ท่านท่านอยู่แต่ว่าตอนนี้ท่านท่านไม่อยู่ฝากท่านด้วยฮะ ท่านเลขาธิการสภาพัฒน์เนี่ย เป็นทั้ง organizer เป็นทั้ง reporter เป็นทั้ง follower เป็นทั้งเป็นหลายอย่าง ผมขอยืมเพื่อนคำพูดของเพื่อนสมาชิก วุฒิสภาบางท่านพูดว่า สภาพัฒน์เป็น messenger ต้องเป็นยิ่งกว่า messenger ผมต้องขอขอบคุณท่านเลขาธิการสภาพัฒน์เมื่อสักครู่นี้ ท่านยกตัวอย่างเรื่อง keyword keyword เนี่ยรายงานในที่ประชุมแห่งนี้อย่างน้อยๆสามครั้ง ว่ากรรมาธิการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ย ได้หยิบตัวเรื่อง keyword เนี่ยมาเป็น big log มาเป็นโครงการเร่งด่วนของของประเทศที่มีความสำคัญมีผลต่อประชาชน keyword ต้องสร้างเพื่อให้เกิดพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมตลอดเวลา ไม่ใช่เฉพาะกิจ นะ keyword ในเรื่องของการให้ความรู้เรื่องการเลือกตั้ง keyword เรื่องความเข้มแข็งของพรรคการเมือง keyword เรื่องธรรมาธิปไตย keyword เรื่องการปกครองบ้านเมือง keyword เรื่องวิถีชีวิตที่เป็นรูปแบบการปกครองหลัก นะก็คือประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เนี่ยครับ keyword เหล่านี้ไม่ทำเลยหรือถ้าจะทำ ก็ทำต่อเมื่อจะมีการเลือกตั้ง วันนี้เนี่ยเราเร่งรัดเรื่องเหล่านี้นะครับก็ยังไม่เกิดรูปธรรมในการปฏิบัติ มันเริ่ม implement แล้วครับมันเริ่มจำจากแผนไปสู่การปฏิบัติแล้วแต่มันไม่ยังไม่ยังไม่ได้ปฏิบัติจริง ขอขอบพระคุณนะเพราะท่านเลขาธิการสภาพัฒน์เป็นคนยกตัวอย่างเมื่อกี้นี้เองเลย ต้องขอขอบพระคุณฮะ ยังมีตัวอย่างอีกบางตัวอย่างครับผมยกตัวอย่างเช่น ทางกรรมาธิการเราเนี่ยเสนอแนะให้มีการให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการเข้าฟังการประชุมสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกระดับ เดิมทีก็มีการเข้าประชุมครับ เข้าประชุมโดยโดยโดยเชิญ แต่ให้เป็นหน้าที่ของ ของขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องเชิญเข้ามานะครับทุกระดับนะตั้งแต่สภากทมสภาเมืองพัทยาสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดสภาองค์การบริหารส่วนตำบลสภาเทศบาล วันนี้ทราบว่าท่านรัฐมนตรีสั่งการไปแล้วครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยต้องขอบพระคุณฮะ แต่ว่า ไม่ทราบท่านจะกรุณาให้ใครติดตามหรือเปล่าว่ามีการทำจริงไหม นะครับเราก็ริเริ่มต่อไปครับว่านอกจากให้มีประชุมแล้วให้มีการถ่ายทอดสดอีกทุกครั้งที่มีการ ประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดถ้ามีโทรทัศน์ก็ให้สวท ไปถ่ายทอดสดไม่มีก็ใช้วิทยุวิทยุไม่มีก็ใช้เสียงตามสายหอกระจายข่าว ให้ท่านนายอำเภอให้ท่านผู้ว่าการจังหวัดให้ให้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นสนับสนุนในเรื่องนี้ ก็ไม่ทราบว่ามีคนไปติดตามหรือไม่แค่ไหนเพียงไรนะครับขออนุญาตฝากท่านด้วย นะครับ เรื่องต่อไปครับ ขออนุญาตให้มีการปฏิรูปการสัมมนา และการประชุม ของกรรมาธิการสภา กรรมาธิการว่าด้วยการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนในวุฒิสภาสภาผู้แทนราษฎรและคณะกรรมการปฏิรูปประเทศในด้านที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาการเมือง นะครับถึงแม้ว่ามาตราสิบเจ็ดของพระราชบัญญัติ กำหนดแผนและขั้นตอนการปฏิรูปประเทศไม่ได้ให้อำนาจไว้ แต่ว่าผมคิดว่าด้วยความ คิดในเชิงนโยบายเราสามารถทำได้แล้วจะเป็นประโยชน์มากครับดีกว่าสามด้านนี้ต่างคนต่างทำไป นะครับ ทางกรรมาธิการของเรานี่ได้เริ่มแล้วครับ ได้ได้รับความร่วมมือจากกรรมาธิการทางด้าน การเมืองเอ่อทางคณะกรรมการปฏิรูปทางด้านการเมืองแล้วแต่อยากให้ทำต่อไป สุดท้ายครับท่านท่านท่านครับ องค์กรชุมชนต่างๆเนี่ยต้องได้รับการเสนอ แนะให้ให้ให้ขยับตัวแสดงพลัง เพื่อร่วมกันสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมทางการเมืองและการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับเรื่องเหล่านี้นะครับ จะสามารถสร้างกระบวนการรับรู้และทำให้เกิด รูปธรรมในการปฏิบัติในเรื่องของการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างได้ผล ขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานผ่านไปทางคณะรัฐมนตรีและสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้องครับขอบพระคุณครับ